แล้วคุณพี่เคยเอาทรายมาเล่นอย่างนี้ไหมคะ
เล่นยังไง
เล่นยังไงครับ
อ่ะเป็นลิซ่า
เดี๋ยวนะ
เป็นลิซ่าเล่นเป็นลิซ่า
ไม่เหมือนลิซ่าเลย ทำไมเหมือนแม่มด
เหรอ
อย่างหนึ่งเหมือนไล่คาถา
เหมือนร้องอมเลยก็เกยอะมึง
รอดไปตากล้องเราไม่โดนทราย
รอดไปรอดไป
เนาะ
ไม่ได้ออกกองนานไม่เปิดตัวแล้วเนี่ยดูคุณนะคืนคุยกับพี่เขาสอง
มันจะไม่ได้เนาะเราถึง
ไม่ได้
คนทำไม
บอกว่า
ค่ะ
กล้องเขาอยู่ไหนแม่ถอยมาตรงนี้
ทำแป๊บหนึ่ง
ก่อน
ต้องเปิดตัวทำไมอีกในโลกนี้มีใครไม่รู้ว่ากูเป็นตุ๊ดอีกในประเทศเนี่ยมีใครไม่รู้อีกคุณพี่รู้ไหมครับว่าหนูเป็นกระเทย
ก็ตอนดูรายการเนี่ยถึงรู้ว่าเป็นตุ๊ด
เนี่ยเห็นไหม
แล้วตอนนี้ล่ะคะเห็นไหม
เห็นไหมแล้วจะให้เปิดตัวอะไรอีก
บางคนเขาไม่รู้ยืนมาเดี๋ยวกล้องเขาจับไม่ได้
โอ้วุ่นวายจัง
นี่ มากี่เดือนนะที่เป็นสอง
เอามาแค่วันเดียวค่ะมาแค่รู้สึกหนักใจแล้วเหรอคะ
ไม่ได้อยู่นานค่ะ
รู้สึกหนักใจแล้วเหรอคะ
อยู่นานแล้ว
แป๊บเดียว 2-3 ชั่วโมงไม่ถึงวันด้วย
โอเคเราจะต่อเลยเนาะ
ไม่ต้องเครียดไม่ต้อง
ค่ะ
ตัวนี
เครียด
แล้วทำไมเราต้องกางร่ม
้คือเรากันแดดฉะนั้น
ไม่ได้ทำถึงผักอะทำไมมึงสองคนต้องกางร่มแล้วกูทำไมไม่ได้กางคะร่ม
ตัวนี้แบบหวานเนาะ
ผักบุ้ง
ผักบุ้งที่เรากินกันผักบุ้งไฟแดงแบบหวานครับ
อันนี้แบบหวาน อยากกินแบบขมๆมีไหมคะ
แบบขม
หวานไม่ใช่หวาน
หวาน
หวานอย่างเงี้ย
อ๋อ
นะทั้งหมด
ผักบุ้งหวานได้ด้วยเหรอคะ
หวานได้มึงจะผักบุ้งเดือนผักบุ้งปีหรือไง
ไม่แม่กูอยู่บ้านเอาเม็ดผักบุ้งอ่ะจิ้มลงไปทีละอันทีละอันที่พอออกต้นนั้นก็ค่อยแยกมาปลูกอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นคือมันจะเสียเวลาเนาะ
อ๋
อ๋
ถ้าเราทานมัน
อ
อ
เสียเวลา
บอกแม่
โง่
บอกแม่ด้วย
พี่เขา ไม่ได้พี่เขาไม่ได้บอกแม่พี่เขาเหมือนโดนด่าแม่
ด่า
ก็คือหว่านลงแปลงได้
เหมือนกินมานานแล้ว
หวานน้ำแปลงนะครับครับ
เลย
อุ๊ยเมื่อยเหรอคะเดี๋ยวนวดให้
ใช่ ทำไม
watercress อ๋อเหรอ
คุณพี่หัวเราะดังพ่อเต่าหัวเราะดังมาก
อ๋อ
อันนี้คือผักกาดขาว
ตัวนี้ ผักกาดขาวญี่ปุ่นเดี๋ยวเราไปกินกัน
โอเคหมดเวลา
ผักกาดขาวญี่ปุ่น
นะครับตัวนี้รับรอง ยังเล็กอยู่เนาะตัวนี้ดึงทั้งต้นได้เลย
ทำไมมันดูเหี่ยวเหี่ยวอะคะ
เนี่ย
เจอแดด
ไม่คนเนี้ย
ผักเหรอ
ไม่ดูเหี่ยวเหี่ยว
เจอแดด
เจอแดดเหมือนกัน
นี่ก็เจอแดดเหมือนกัน
เจอแดดเหมือนกัน มึงเหมือนบ้านพี่ซอเลยอ่ะเดินมาเก็บผงเก็บผักไปกินน่ะ
อันนี้ได้ไหมครับได้ครับได้
ซออะไร
ตอนอะไร
ซอรัก
มึงอะหัวหน้าห้อง
หัวหน้า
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 ห้อง
ห้องอ๋อเหรอ
ห้อง หัวหน้าห้อง
ดูจากปากมึงแล้วหัวหน้าห้องนี่
หัวหน้าห้องคือเป็นจ่าฝูงด้วยนะ
ไม่ได้อยู่กงจินนะอยู่กงหมาค่ะ
อุ้ยนี่อะไรอะคะหมึกข้าวย
เฮ้ยอะไรอะคะ
ตัวนี้
ไม่ใช่น้ำบูดู
น้ำบูดู
ำน้ำดู
แม่
น้ำบูดู
สูตรของเราก็คือ
อะไร
อะไร
311 วัตถุดิบ3กิโลกากน้ำตาล1 กิโล
สามคะ อ๋อ แล้วก็น้ำเปล่า 1
น้ำเปล่า1ลิตรครับ
กิโล1ลิตร
อ๋อ
พี่พระสินบอกกูกับพวกมึงเนี่ยแหละ3-1
มึงจะเอาไหมมึงจะเอาไหม
กูกับพวกมึงเนี่ยแหละพูดมากดีนะ
ยังไม่เลิกเนี่ยจะเอาไหม311
จะเรียกแล้วนะกูต่อให้ก่อนแล้วนะ
อันนี้
นี่ลองดมดูครับลองดมดูไหม
เดี๋ยวนะคะนี้เราทำไปเพื่ออะไรนะคะ
ไล่แมลง
ไล่มาแหละ
พืชผักที่เราจะได้กินวันนี้ก็นี่แหละเอาตัวนี้แหละไล่
อันนี้แหละส้มตำเสร็จแล้ว
อุ้ยโอ้กินเหมือนยาเลยอะกินเหมือนยาแม่ยา
ต้องได้กินดีเนาะ
บอกไม่ถูกอ่ะ
ธาตุ อ๋อนี่ก็คือสมุนไพรไล่แมลง
เราต้องหมักก่อนนะครับหมักไว้15 วันค่อยนำออกไปใช้ได้
แล้ววิธีการไล่คือเราไปไล่ยังไงคะ
เราก็จะมีอัตราส่วนอีก
ข้อหนึ่ง
ก็คือยกถังไปยกถังไปยืนแล้วก็
แยกกันแยกกันก็เป็นฮอร์โมนอยู่นี่และนี่ไล่แมลง
ก็คือฮอร์โมนไล่แมลง
ใช่
เทยเที่ยวไทย